ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด สถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับถึงแม้ว่าลูฟี่จะสามารถชนะไคโดได้ก็ตามทีสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับซึ่งรายละเอียดนะครับการพูดคุยตัวละครหรือว่านะครับการโจมตีต่างๆเนี่ยมาหมดแล้วนะครับซึ่งแน่นอนผมจะพยายามอธิบายนะครับให้เข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของมังงะวันพีชในตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่พี่เหมียวเนโกะมามูชินั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเหนือเปรอสเปโรไม่ว่าจะเป็นวันด้าและก็แครอทนะครับเข้ามาโผล่ก่อนนะครับในตัวเนโกะมามูชิที่ได้เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะแต่เนโกะมามูชินั้นนะครับรีบเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นวันด้ากับแครอทระวังตัวหน่อยสิแครอทอยู่ดีๆเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยมันก็แจ่มใสขึ้นมาพวกเธอน่ะก็ระวังไว้ด้วยล่ะเดี๋ยวได้กลายร่างเป็นร่างซูลองเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจแบบนี้หรอกแต่จริงๆแล้วน่ะฉันก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเหตุการณ์แบบนี้และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ยามาโตะแล้วก็โมโนสุเกะนะครับโดยทั้งสองคนนะครับมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นนะครับว่าก้อนเมฆนั้นนะครับได้แหวกออกจากกันและดวงจันทร์นั้นนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับซึ่งพวกเขานั้นก็กำลังทึ่งนะครับกับการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับไคโดโดยยามาโตะนะครับเมื่อได้เห็นการโจมตีนี้ถึงกับตกใจการโจมตีแบบนี้มันเหมือนในบันทึกการเดินทางเลยการโจมตีนี้เนี่ยเหมือนการโจมตีกันระหว่างหนวดขาวที่ปะทะกับโรเจอร์เพราะในบันทึกพวกเขานั้นก็สามารถโจมตีและสามารถแหวกท้องฟ้าได้แบบนี้ซึ่งเราก็จะได้เห็นผลกระทบเลยนะครับการโจมตีกันระหว่างลูฟี่กับไคโดนะครับทำให้ก้อนหินก้อนมหึมาหลายๆก้อนเลยนะครับหล่นลงมานะครับจากข้างบนเล่นเอาในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซามูไรเอยนะครับหรือฝั่งของไคโดนั้นนะครับต่างตกตะลึงนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เลขการถูกตัดไปนะครับที่บนตัวดาดฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นลูฟี่กำลังเผชิญหน้ากับทางด้านไคโดอยู่ส่วนยามาโตะในตอนนี้นะครับเธอนั้นนะครับก็คุกเข่าลงไปกับพื้นนะครับพร้อมกับอาการบาดเจ็บโดยในตอนนี้นะครับเลือดนะครับก็ไหลออกมานะครับจากบนบริเวณแบบว่าตาขวานะครับหรือว่าบนประมาณหน้าผากนะครับไหลออกมาไม่หยุดเลยนะครับและมือของเธอนั้นก็สั่นเครือนะครับด้วยอาการบาดเจ็บโดยเธอนั้นก็บ่นเลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าเธอนั้นนะครับจะป้องกันการโจมตีของไคโดยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมดนะครับแต่ในระหว่างนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้เรียกยามาโตะนี่ยามาโอะเธอน่ะรีบไปช่วยไอ้งูลามกตัวนั้นทีเถอะโมโมนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยหันกลับมาแล้วก็โวยวายในทันทีนี่ลูฟี่ทำไมนายเรียกฉันแบบนั้นล่ะว่างูลามกลูฟี่นะครับก็เลยตะคอกกลับในทันทีแล้วใครบอกให้นายเนี่ยยืนเฉยๆแบบนั้นล่ะโมโมส่วนโมโนสุเกะนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยแบบว่าโกรธนิดนึงนะครับแล้วก็พูดจาสวนออกมา นี่ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าฉันน่ะจะต้องทำอะไรแต่นายจะให้ฉันเนี่ยเปลี่ยนตัวเองทันทีแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะยามาโตะนะครับรีบขวางการทะเลาะกันของสองคนนี้นะครับโดยการที่เธอนั้นกระโดดขึ้นหลังนะครับของโมโนสุเกะและเธอก็บอกโมโมะในทันทีไม่ต้องกังวลอะไรไปนะโมโนสุเกะตอนนี้เนี่ยฉันกลับมาแล้วขอโทษด้วยที่ฉันเนี่ยทิ้งนายไปก่อนหน้านี้ส่วนไคโดนั้นนะครับเห็นว่านะครับยามาโตะกับโมโนสุเกะนั้นนะครับกำลังแบบว่าขี่หลังกันนะครับแล้วก็กำลังจะหนีไปไคโดนั้นนะครับจึงรีบพุ่งไปในทันทีพวกแกคิดว่าพวกแกเนี่ยจะไปไหนได้หรอแล้วก็ไคโดนั้นนะครับใช้กระบองของตัวเองจะฟาดเข้าใส่นะครับในตัวของโมโมะโมโมนะครับเล่นเอาตกใจเลยนะครับน้ำหูน้ำตาไหลออกมาเลยนะครับแต่ว่าเขานั้นนะครับก็นึกได้นะครับกับคำพูดของคีเนมอนก่อนหน้านี้นะครับว่าให้เขานั้นหนีไปนะครับจึงทำให้ทางด้านของโมโมนั้นขาก็สั่นสุดๆเลยและเขานั้นนะครับก็ดันเผลอนะครับร่วงหล่นลงไปนะครับจากตัวดาดฟ้านะครับของเกาะโอนิงะชิมะนะครับและในตอนนั้นเองนะครับทางด้านยามาโตะนั้นนะครับรับการโจมตีของไคโดได้ทันเวลาส่วนลูฟี่นั้นนะครับพยายามจะหยุดไคโดเอาไว้ไม่ให้ไปยุ่งนะครับกับทางด้านของยามาโตะแล้วก็โมโมะได้ใช้เท้าของตัวเองทั้งสองข้างนั้นนะครับยืดเป็นยางยืดและรัดคอนะครับไคโดเอาไว้นะครับเพื่อให้ไคโดนั้นสามารถขยับเขยื้อนได้และลูฟี่นะครับเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างนะครับกับยามาโตะแต่ยามาโตะนั้นนะครับเธอนั้นนะครับกลับพูดสวนกลับมาในทันทีฉันรู้นะฉันรู้นะว่านายเนี่ยต้องการอะไรอยู่ลูฟี่นะครับก็เลยยิ้มหวานกลับมาในทันทีนะครับ feel แบบประมาณแบบว่าชอบใจในตัวของยามาโตะนะครับที่รู้ใจในตัวของเขานะครับก็คือลูฟี่นั้นน่ะอยากจะสู้ตัวต่อตัวนะครับกับทางด้านของไคโดนะครับแต่ยามาโตะนั้นก็คือมองตาก็รู้ใจแล้วว่าลูฟี่นั้นต้องการสิ่งนั้นตัดไปที่ทางด้านของโมโมนะครับในตอนนี้เขาเนี่ยกำลังร่วงหล่นลงมานะครับเขานั้นโวยวายออกมานะครับว่ามันถึงจุดจบแล้วฉันเนี่ยไม่รอดแล้วล่ะแต่ว่ายามาโตะนั้นยังใจเย็นนะครับพยายามจะสอนในตัวของโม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 จริงๆแล้วเนี่ยมังกรบินไม่ได้หรอกนะแต่พวกเขานั้นน่ะจับก้อนเมฆเอาไว้นายลองสร้างก้อนเมฆมาสิแล้วนายเนี่ยก็ลองจับเอาไว้ทางด้านของโมโมนะครับก็เลยลองทำดูนะครับในท้ายที่สุดแล้วเขานั้นนะครับสามารถใช้เท้าของตนเองนะครับสร้างก้อนเมฆมาได้นะครับและเขานั้นสามารถเกาะก้อนเมฆได้เปรียบเสมือนกับว่าเขาในตอนนี้นะครับก็คือเหมือนบินได้นี่แหละแต่คือการเกาะก้อนเมฆไปเรื่อยๆนะครับและเขานั้นรอดจากการนะครับที่จะร่วงหล่นลงไปนะครับโดยทางด้านยามาโตะก็บอกเลยแหละครับว่าสิ่งที่เห็นเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเมคาไฟยังไงล่ะโมโมะและในตอนนั้นเองนะครับดูเหมือนว่ายามาโตะนั้นจะสังเกตสิ่งผิดปกตินะครับตัวเกาะโอนิงะชิมะที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ว่าในตอนนี้นะครับก้อนหินค่อยๆร่วงหล่นลงมานะครับจากเกาะนะครับยามาโตะรู้ได้ทันทีแหละครับว่าในตอนนี้นะครับทางด้านของไคโดนั้นเริ่มจะอ่อนกำลังลงแล้วนะครับก็เล่นเอายามาโตะนั้นนะครับแทบไม่จะเชื่อสายตาตนเองเลยว่าปีศาจอย่างไคโดนั้นนะครับจะอ่อนแรงได้ขนาดนี้โดยยามาโตะก็บอกเลยครับว่าตอนนี้นะครับเมคาไฟเนี่ยที่ทำการแบกเกาะโอนิงะชิมะไว้นะครับเริ่มจะแบกไม่ไหวแล้วนะครับทางด้านของโมโมะเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยโวยวายในทันที งี้ก็แย่แล้วละสิ ฉันไม่มีทางให้เกาะทั้งเกาะนี้เนี่ยไปถึงเมืองหลวงดอกไม้ได้หรอกและนี่ก็แหละก็คือสาเหตุว่าทำไมฉันเนี่ยจะต้องตัวโตเป็นมังกรใหญ่ขนาดนี้ เมื่อพูดจบนะครับโมโมะทำการนะครับใช้หัวของตัวเองนั้นนะครับพุ่งชนเกาะโอนิงะชิมะนะครับแต่ว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยยามาโตะนะครับพยายามห้ามนะครับแต่ว่าโมโมะนั้นนะครับเขาบอกเลยแหละว่ายังไงก็แล้วแต่เขานั้นจะต้องลองทุกวิถีทางนะครับเพื่อหยุดยั้งนะครับวิกฤตเหล่านี้นะครับที่จะไปสู่นะครับนครหลวงบุปผาให้ได้ โดยโมโมะนะครับก็วิเคราะห์แหละครับว่าไม่เกิน ห้า นาทีนะครับเกาะทั้งเกาะนี้เนี่ยก็คงจะลอยไปเหนือนะครับทางด้านของนครหลวงบุปผาผู้คนนั้นจะต้องล้มตายแน่นอนทางด้านของยามาโตะก็เลยเสนอแนะแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนายคงต้องใช้เมคาเพลิงแล้วล่ะในการที่แบกเกาะทั้งเกาะนี้ไว้ในการเคลื่อนย้ายเกาะมันเป็นสิ่งเดียวหรือสิ่งที่ไคโดทำอยู่ก่อนหน้านี้นายจะต้องทำให้ได้นายสามารถทำมันได้นะหากพลังของนายน่ะแข็งแกร่งกว่าไคโดซึ่งแน่นอนนะครับโมโมนั้นนะครับรีบปฏิเสธทันควันว่าคนอย่างเขานั้นนะครับไม่สามารถทำอะไรนะครับที่มันเหนือบ่ากว่าแรงนะครับหรือว่าแข็งแกร่งกว่าไคโดแบบนั้นได้หรอกยามาโตะก็เลยบอกเลยแหละครับว่าหากนายนั้นน่ะสามารถสร้างก้อนเมฆแบบนั้นได้ฉันว่านายต้องทำได้แน่นอนก็แน่นอนล่ะมันเป็นวิกฤตขั้นเลวร้ายเลยที่พวกเรานั้นน่ะไม่สามารถคาดคิดได้แต่ว่าหากนายนั้นไม่ทำอะไรทั้งสิ่งทั้งอย่างมันจะเป็นไปตามที่ไคโดต้องการเกาะทั้งเกาะนี้จะร่วงหล่นลงสู่นครหลวงบุปผามันเป็นอะไรที่แย่แน่ๆและนายต้องรู้เอาไว้เกาะโอนิงะชิมะนั้นน่ะอันตรายสุดๆด้วยนะเพราะว่ามันมีไม่ว่าจะเป็นดินปืนหรือว่าระเบิดอะไรต่างๆมากมายเลยมันเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่จะทำลายทั้งเกาะได้เลยนะพวกเรานั้นก็คงจะไม่สามารถจะย้ายประชาชนไปได้อีกทั้งหากเกาะร่วงลงไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเราเองหรือแม้กระทั่งฝั่งของไคโดก็คงจะไม่รอดจากแรงระเบิดครั้งนี้โมโมะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็ตกใจสุดๆเลยนะครับและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องรีบไปหยุดลูฟี่ซะยามาโตะเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยใช้กระบองนะครับฟาดไปที่โมโมะนะครับอย่างเต็มแรงนี่นายเนี่ยโง่หรือเปล่านายก็รู้นี่ว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเต็มใจจะสู้แบบสุดๆเลยเขานั้นแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้บนบ่าของเขาทั้งที่เขาเนี่ยแทบจะไม่มีแรงที่จะต่อสู้อีกต่อไปแล้วและเราจะไปหยุดเขาแบบนั้นได้อย่างไรลูฟี่เนี่ยเป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถจัดการไคโดได้ยิ่งเราเอาเรื่องพวกนี้ไปบอกกับเขาเหมือนกับการว่าเรานั้นเนี่ยไปสร้างภาระให้กับเขาเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมไปซะเปล่าๆพวกเราโตแล้วนะพวกเราเนี่ยจะต้องหาทางออกและแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวของพวกเราเองเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่นะครับเวทีหลักนะครับของการต่อสู้นะครับจะเห็นว่าคิงในตอนนี้นะครับก็อาละวาดใหญ่เลยนะครับโจมตีไม่ว่าจะเป็นฝั่งตนเองนะครับหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งและการโจมตีของเขานั้นนะครับมันเหมือนจะเป็นใบมีดลมนะครับในการโจมตีโซโลนั้นนะครับตั้งรับการโจมตีนี้เล่นเอาตัวของเขานั้นกระเด็นไปไกลนะครับจากการโจมตีแต่ถูกแฟรงกี้นั้นนะครับช่วยรับเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าทางด้านของคิงนั้นนะครับจะเป็นร่างไฮบริดของเขานะครับก็คือตัวเนี่ยจะเป็นแบบว่าคิงปกติเลยส่วนปีกนั้นนะครับจะเป็นร่างเทอราโนดอนของเขานั้นนะครับซึ่งแน่นอนคิงในตอนนี้นะครับโกรธสุดๆเลยส่วนแฟรงกี้นะครับที่รับร่างนะครับของทางด้านโซโลเอาไว้นะครับก็สอบถามโซโลแหละครับว่าโซโลนั้นไหวหรือเปล่าให้เขานั้นช่วยเหลือหรือไม่นะครับแต่โซโลนั้นทำการปฏิเสธนะครับเขานั้นจะเป็นคนต่อสู้เอง เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับจะเห็นว่าเป็นคิงกับควีนทั้งสองคนนี้นะครับก็กำลังทะเลาะกันอยู่นะครับโดยควีนนั้นก็ทำการด่าคิงในทันทีว่าคิงนั้นนะครับโจมตีมั่วซั่วแบบนี้นะครับเกือบจะโจมตีโดนเขาแล้วนะครับแต่คิงนั้นนะครับกลับตอบกลับไปด้วยความเย็นชานะครับว่าน่าเสียดายเนี่ยว่าการโจมตีมั่วซั่วของเขานั้นนะครับน่าจะโจมตีโดนควีนด้วยนะครับ feel แบบสองคนนี้ก็ทะเลาะกัน แล้วก็มีการเฉลยนะครับว่าทำไมการคิงนั้นนะครับถึงโกรธขนาดนี้นะครับเพราะว่านะครับใบหน้าที่แท้จริงของเขานั้นนะครับถูกเปิดออกมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับจึงทำให้คิงนั้นโกรธสุดๆเลย เพราะว่าไม่มีใครนะครับเคยเห็นนะครับใบหน้าที่แท้จริงของเขาเลยคิงนะครับเริ่มการโจมตีโดยใช้ท่าโจมตีนะครับอย่างการสอนสีชาตินะครับโจมตีเข้าใส่โซโลแบบเต็มแรงส่วนโซโลนั้นนะครับสวนกลับนะครับด้วยวิชาสามดาบจัดการพยัคฆ์แต่การโจมตีนะครับที่รุนแรงของคิงจึงทำให้โซโลนั้นนะครับกระเด็นกระดอนไปไกลเลยนะครับจากการโจมตีครั้งนี้และคิงนั้นนะครับหวังเผด็จศึกในทันทีโดยการนะครับกระหน่ำซ้ำเข้าไปนะครับโจมตีใส่โซโลอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวของโซโลในตอนนี้นะครับค่อยๆกระเด็นออกนะครับจากตัวเกาะโอนิงะชิมะและกำลังร่วงหล่นนะครับลงสู่ท้องทะเลนะครับแต่ว่าเขานั้นนะครับใช้ท่าใหม่ของตนเองนะครับในการเหวี่ยงตัวเองนะครับกลับเข้ามานะครับบนตัวเกาะโอนิงะชิมะได้อีกครั้งหนึ่งเล่นเอาโซโลในตอนนี้นะครับถึงกับหัวเสียสุดๆเลยนะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าหากคนอย่างเขานั้นนะครับจะตายทั้งทีขอตายนะครับด้วยคมดาบดีกว่านะครับมาตายด้วยอะไรแบบนี้และเขานั้นก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะไม่มีวันยกโทษให้กับคิงเป็นอันขาดคิงนะครับก็เลยตอบกลับไปด้วยเช่นกันนะครับว่าเขานั้นก็จะไม่ยกโทษนะครับให้กับโซโลด้วยเช่นกันที่มาเปิดใบหน้าของเขาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชตัวเต็มในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมังงะตัวเต็มนะครับของตอนนี้บอกเลยเลยครับว่าเดือดมากๆไม่ว่าจะเป็นนะครับคู่ของลูฟี่กับไคโดหรือจะเป็นคู่โซโลกับคิงนะครับใครเชียร์คู่ไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับและคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายที่รับชัยชนะนะครับก็ลองแบบว่าเดาๆกันดูและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ